พระนิพพาน
ผลแห่งสังฆทาน
ผลแห่งสังฆทาน
ผลแห่งมหาสังฆทาน
ผลแห่งมหาสังฆทาน
ผลแห่งศีล
ขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหารกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์
ญาณ
และวิญญาณ
ของบรรพชน
ของบรรพชน
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ฝ่ายแม่
ฝ่ายแม่
ฝ่ายพ่อ
ฝ่ายพ่อ
ฝ่ายสามี
ฝ่ายสามี
ฝ่ายภรรยา
ฝ่ายภรรยา
พร้อมทั้งลูกหลาน
พร้อมทั้งลูกหลาน
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และครอบครัว
ครอบครัว
ตลอดถึงบุตรบริวาร
ตลอดถึงบุตรบริวาร
ได้กระทำมาแล้ว
ได้กระทำมาแล้ว
ด้วยกายวาจาใจ และครอบครัว
มหาสังฆทานในวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2558 วันนี้ก็มีคุณโยม ธรรมวุฒิจิตเอียดคุณโยมยายาจิรายุตันเจริญ เด็กหญิงพิมนภาใบสัน คุณโยมพ่อบรรจงคุณโยมแม่สมศรีตันเจริญพร้อมลูกๆหลานๆ พระมนตรีทิตยาโนพระชัยรัตนวโรพระสมใจทิตะ จาโรหลวงพี่เสือทูตหลวงเปี่ยม พระ อาจารย์สุทธวีพระอาจารย์คลังแสงพระอาจารย์บุญมนพพระประภาสพระเอกชัย และก็พระสมศักดิ์ทินวโรพระจักร คุณโยมอุไรรัตน์ชัยสุขขัง คุณโยมพรเพชรเพชรเครื่องคุณโยมพายุคุณโยมเฉลิมศรีพิริยรัตนไตร และคณะแม่ชีพับ คณะแม่ชีทั้งเสือบาสกวิกาและคณะศรัทธาทั้งหลาย ได้เป็นรายนามเจ้าภาพทั้งหมดที่ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพถวายมาสังฆทานภัตตาหารในวันนี้ต่อไปก็ขอตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์ตรงนี้พร
นั้นเป็นปฏิเทมา
เป็นภาษาบาลี นิมนต์อาจารย์ยะถา
ขอให้ได้รับ
เอาผลบุญวันนี้
เอาผลบุญวันนี้
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรม
ใน อดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้
ถวายสังฆทานเปิดหน้า188ค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
โสไมหังวัฒเน นิจัง ปฏิภาสิ คุณากโร ปุณโญอังคุลิมาโลจา อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจ อิเมชาตา นะละเตติละกามะมา เสสาสีติ มหาเถ รา วิชิตาชินะสาวกา เอเปสีติ มหาเถ รา ชิตาวันโตชิโน รสา ชลันตาสีลเตเชนะ
เครื่องรองในสันดาน
เครื่องรองในสันดาน
อังคมังเกสุสัน
ของข้าพระพุทธเจ้า
ของข้าพระพุทธเจ้า
ติตา
ทั้งหลาย
รัตนังปุระโต
ทั้งหลาย
ไปสิ้นไป
อาสิ
ให้หมดไปสิ้นไป
ทักขิเน
เป็นปัจจัย
เมต
เป็น
นะ
สุตตกัง
ชรามรณะ
มีชีพ
ทัช คังปัจจโต
มีชีวิต
อาสิ
มีวิญญาณ
วาเมอังคุลิมาลกา
หาย